อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลเอฟเอคัพเอเวอร์ตันปะทะท็อตแนมฮอสเปอร์ณสนามคูดิสันพาร์คเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาที ราคาบอลเสมอลบสิบ คาร์โล อันเชลอตตินายใหญ่ชาวอิตาลีเกมนี้ของทอฟฟี่ ทีมจะขาดไปแค่ชองฟิลิปชีบาแมงรายเดียวที่เจ็บ และทีมวันนี้มี rotation นายทวารรูบินโอเซนจะลงเฝ้าเสา กองหลังเยรี่มิน่ายืนเซนเตอร์คู่กับไมเคิลคีน ส่วนเกมรุกริชาริซอนลงยิงคู่กับโดมินิกคันเวิร์ตเลวิล ส่วนโชเซ่มูรินโญ่นายใหญ่ของไก่ได้ทองทีมเยือน ทีมดูจะยังไม่มีหน้าเดิมที่เจ็บ กองหลังเซอร์คิโอเลกิลอน กองกลางโจวานี่โลเซลโช ที่จะลงเกมนี้ดูเป็นชุดผสม ผู้รักษาประตูโจฮาร์ตจะได้ลงเฝ้าเสา กองหลังมีโจโรดอนยืนคู่กับเอริกไดเออร์ ส่วนแนวรุกแกเรตเบลและแฮร์รี่เคนนำทัพ น่าจะเดือดกับบอลเอฟเอคัพที่สองทีมใหญ่จากพรีเมียร์ลีกต้องมาดวลกันเอง เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันในลีกอยู่ที่อันดับเจ็ด ผลงาน ห้า เกมหลังสุดทุกรายการ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง พบกับสเปอร์ทีมเยือน ที่ปลดล็อกมาเลยกับเกมล่าสุดที่เอาชนะเวสต์บรอมวิชมาได้ แต่ก่อนหน้านี้ สาม นัดติดพวกเขาแพ้รวด มองดูแล้วผลงานยังดูไม่นิ่ง ราคาบอลนั้นออกมาเสมอ ต้องเลือกฝั่งแบบนี้ น่าจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมัน นัดนี้ขอวางทอฟฟี่ดีกว่า เพราะได้เปรียบหลายทาง บวกกับฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่านิดหน่อย เบียดลุ้นชนะไหว ผลที่คาดเอเวอร์ตันชนะ หนึ่งศูนย์ โชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความมั่นใจว่าซงเฮอร์มินกองหน้าชาวเกาหลีใต้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร ปัจจุบันซนเฮอร์มินเหลือสัญญากับสเปอร์จนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็เป็นที่หวั่นเกรงกันว่าเจ้าตัวอาจจะเลือกย้ายทีมเร็วๆนี้ หากสโมสรไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามมูรินโญ่เชื่อสโมสรจะสามารถจับซนเฮอร์มินต่อสัญญาได้แน่ เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่รีบร้อน เพราะทั่วโลกเจอวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เรื่องของซนเฮอร์มินไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เขาเหลือสัญญาอีก สองหรือสาม ปีนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้แค่ให้รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวนักเตะและสโมสรที่จะมาคุยเรื่องสัญญากัน เพราะหลายคนไม่มีงานทำในสถานการณ์แบบนี้ ผมเชื่อว่าเมื่อโลกใบนี้กลับมาสว่างไสวอีกครั้ง สเปอร์และโซนเฮอร์มินจะสามารถหาบทสรุปได้อย่างง่ายดายแน่นอน ทั้งนี้โซนเฮอร์มินย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า ลงเล่นให้กับสเปอร์ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ด นัด ซัดไป หนึ่งร้อยสอง ประตู โดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวกดไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบสอง นัด โจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมของท็อตแนมฮอสเปอร์ออกโรงชื่นชมแฮร์รี่เคนว่าสามารถทำลายทุกสถิติในสโมสรได้ทั้งหมดหลังโชว์ฟอร์มแจ่มในเกมชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและยังยิงประตูได้ทันทีหลังเพิ่งหายเจ็บกลับมาอีกครั้ง ผมชอบองค์ประกอบของทีมตอนนี้มากเพราะพวกเขามีความกลมเกลียวกันสุดๆช่วยเหลือประนีประนอมกันทุกเรื่องแถมยังมุ่งมั่นต่อเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ร่วมกันอย่างสูงสุดอีกด้วย ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มันจะช่วยให้พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพและเราเห็นผลลัพธ์ของมันได้อย่างชัดเจนสุดๆในเกมชนะเวสต์บรอมวิชเมื่อคืนเพราะเราปิดเกมได้สมบูรณ์แบบเหลือเกิน ตอนคุยกันในช่วงพักครึ่งผมสัมผัสได้ว่าเด็กๆมีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมทัศนคติเป็นบวกเรียกได้ว่าคุยแค่นาทีเดียวก็รู้เรื่องมากแล้วที่เหลือให้ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติเราเดินมาถูกทิศทางแล้วจริงๆ แฮร์รี่เคนเป็นนักเตะที่พิเศษสุดๆสำหรับสเปอร์และผมเชื่อว่าเขาจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาด้วยการทำลายทุกสถิติที่เคยถูกจารึกไว้อย่างราบคาบแน่นอน ไมเคิล ดอสันอดีตกัปตันทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ยอมรับรู้สึกผิดหวังสุดๆที่แกเรตเบลกลับคืนสู่ท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งเหมือนตั้งแต่สมัยก่อน ผมยอมรับว่าผิดหวังมากเมื่อเห็นแกเรตเบล comeback มาสเปอร์แต่ไม่สามารถทำผลงานได้ดีเหมือนสมัยก่อน ทั้งๆที่เขาเก่งพอที่จะเป็นสามประสานกับเคนและเฮอร์มินได้อย่างสบายๆแท้ๆอาการบาดเจ็บและสภาพร่างกายที่ไม่เคยฟิตสมบูรณ์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของแกเรตเบลที่เหลือก็เป็นเรื่องของสไตล์เช่นไม่ค่อยช่วยเพื่อนเล่นเกมรับมากเท่าที่ควร โอเคเราอาจแก้ตัวว่าเบลต้องการเวลามากกว่านี้แต่พอได้รับโอกาสจากผู้จัดการทีมก็ยังไม่สามารถสร้างโอกาสได้ตามความคาดหวังน่าเสียดายที่เขาเหลือเกมให้พิสูจน์ตัวเองอีกไม่มากแล้วในฤดูกาลนี้